มากกว่านี้ครับหรือเราอาจจะถึงขั้นเป็นอมตะเลยก็เป็นได้นะครับอาจารย์ แต่แต่ทุกวันนี้ก็มีคนตายครับอาจารย์
แสดงว่าเราไม่ยอมรับความเสื่อมว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราคิดว่าทรัพยากรในโลกนี้จะเพียงพอต่อความต้องการของทุกคนบนโลกนี้ไหมในอนาคตตั้งหน้าเราไม่คิดว่าทรัพยากรมันจะค่อยๆหายไปเหรอทุกวันนี้ป่าไม้ค่อยๆหายไป แล้ววันหนึ่งข้างหน้าที่เราบอกว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้เรามองเห็นแต่มุมที่เจริญแต่เราไม่พิจารณามุมที่เสื่อมเลยอาจารย์ฟังเราเนี่ยอาจารย์เราไม่เห็นเราพูดถึงมุมที่เสื่อมเลยว่าวันหนึ่งทรัพยากรตัวหนึ่งจะหายไปจนไม่สามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีตัวนั้นต่อไปได้
ครับ ครับ
อาจารย์ไม่เห็นเราพูดว่าถ้าตัวนั้นทรัพยากรตัวนั้นน้ำมันหมดไปจะหาอะไรน้ำมันมาทดแทนแล้วถ้าทุกอย่างมันเริ่มหมดไปหมดไปแต่แล้วไฟฟ้าวันหนึ่งมันจะไม่หมดเหรอคำถามแล้วไฟฟ้าเกิดจากอะไร
อ๋อ ไฟฟ้า เกิดจากอ่าเอ๊ะนิโคลาเทสลาเขาบอกว่าเกิดจากก้อนเมฆไหมครับอาจารย์แบบว่ามีประจุบวกประจุลบอ่า มันมันมันมีหมดไปใช่ไหมครับอาจารย์ไฟฟ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แล้วกระแสไฟฟ้ามายังไงอะ กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ผลิตทุกวันนี้อาศัยอะไรกระแสน้ำกระแสลมแล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีลมถ้าวันหนึ่งไม่มีน้ำล่ะ
วันหนึ่งไม่มีลมวันหนึ่งไม่มีน้ำ
กระแสไฟเกิดขึ้นได้ไหมแล้วพยากรณ์จะไปต่อยังไงพระพุทธเจ้าเคยพยากรณ์ไว้วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยน้ำจะเหือดแห้งนะ
อืม ครับผม
แล้วจะเอาทรัพยากรตัวนั้นมาจากไหน
แบบ อืมก็ต้องย้ายไปอีกต่างโลกครับอาจารย์ไปอยู่ดาวอังคารหรือไม่ก็ดาวอื่นที่เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์
และดาวอังคารมีทรัพยากรอะไรให้เราใช้ในเมื่อทุกอย่างต้องเอาจากโลกไปทั้งหมดเลยในเมื่อในโลกไม่มีแล้วจะดาวอังคารจะมีอะไรทรัพยากรอะไรในดาวอังคารก็ไม่มีมีอะไรบ้างที่ทรัพยากรที่สามารถใช้ได้ไม่มี
แล้วแล้วก็เอาจากโลกไปปลูกใหม่ครับอาจารย์ไปเพาะปลูกเป็นเกษตรกรรมที่ดาวอังคาร
แล้วเราคิดว่ามันจะไม่หมดเหรอ
หมดครับแล้วเราก็ย้ายดาวต่อไปเรื่อยๆสร้างเทคโนโลยีไปเรื่อย
อันนี้มันเพ้อเจ้อ
ๆพอเจอครับผม
ใช่มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้
<laughs> อืมครับผม
มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถย้ายอะไรแบบนั้นได้ย้ายโลกลากเราได้แค่อยู่ในโลกนี้เราไปอยู่ในโลกอื่นไม่ได้เพราะเราถูกเหตุปัจจัยกำหนดไว้ที่โลกนี้ ตามเหตุตามปัจจัยของโลกนี้ไม่มีทางมนุษย์ไม่สามารถไปเกิดในโลกอื่นได้นอกจากโลกนี้
อืม ครับผม
แล้วเมื่อทรัพยากรหมดมนุษย์ก็จะเสื่อมสลายแตกทำลายไปตามเหตุตามปัจจัยของโลกที่เสื่อมสลายไป ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมไม่มีอะไรอยู่ทั่วดาววันหนึ่งจะไม่เหลือมนุษย์เลยแม้แต่คนเดียวด้วยซ้ำไป
อืม ใช่ครับวงการวิทยาศาสตร์เขาก็บอกไว้อยู่ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะขยายขึ้นเรื่อยๆก็น่าจะเป็นแบบตามที่พระพุทธเจ้าคำทำทำนายไว้ครับที่แบบ
พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าดวงอาทิตย์ขยายขึ้นนะพระพุทธเจ้าบอกว่าวันหนึ่งข้างหน้าจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ
โลกเราก็ต้องแบบว่า แล้วก็ดวงที่สามสี่ห้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องดวงอาทิตย์จะมีถึงเจ็ดดวงและพระองค์ทรงบอกไว้หมดเลยว่าแต่ละดวงเกิดขึ้นอะไรจะเสื่อมหายไป
อืม
อะไรจะค่อยหายไปอะไรจะค่อยดับไปอะไรจะค่อยละลายไปจะค่อยๆละลายไปทีละอันทีละอันจนไม่เหลืออะไรเลยจนแตกกระจายเป็นจุยไปหมด
โอ้ อืม ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนวณเนี่ยเราคำนวณภายใต้ของการมีทรัพยากร แต่เราไม่ได้คำนวณภายใต้ของคำว่าไม่มีทรัพยากร
ทรัพยากร
เมื่อไม่มีทรัพยากรความเจริญจะเกิดขึ้นได้ยังไงไม่มีเงินน่ะจะซื้ออะไรได้
อืม
ไม่มีทรัพยากรจะผลิตอะไรออกมาได้ไม่มีก็มันไม่มีทรัพยากรให้ผลิต
อืม ไม่มี
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คำนวณภายใต้ของคำว่าเสื่อมเรารู้ไหมว่าทรัพยากรบนโลกนี้มันหมดได้
ครับอาจารย์ เอ่อรู้ครับ
ก็ใช่ก็รู้ได้แสดงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมแต่เรากำลังคิดถึงอนาคตที่ไม่มีวันเสื่อมเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่ตร
ผมคิดถึงเทคโนโลยีใช่ครับ
รกะที่เราคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้เพราะเราคิดว่าทุกอย่างไม่เสื่อมมีแต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้เนี่ยเราไม่อยู่บนความจริง
อืม อืมแต่ว่าเทคโนโลยีบางอย่างที่บางครั้งในปัจจุบันอาจยังไม่เกิดขึ้นแต่ในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับอาจารย์
ก็ถูกต้องก็เกิดขึ้นได้ไงแต่มันมีความเสื่อมไหมล่ะ
ก็ถูกต้อง มีครับ
เออมันเจริญได้มันก็เสื่อมได้เราคิดว่าการสร้างตึกอดีตกับปัจจุบัน เราคิดว่าอะไรแข็งแรงกว่ากัน
ปัจจุบันครับ
แน่ใจเหรอ
โอ้อดีตแข็งแกร่งหรอกกว่าเหรอครับ
ใช่เราคิดว่าผนังบ้านมวลเบากับอิฐมอญที่คนข้างกันในอดีตเราว่าอะไรแข็งแรงกว่ากัน
ผนังบ้านมวลเบากับอิฐมอญ คือยังไงนะครับอาจารย์
เราว่าอิฐมอญแดงสมัยก่อนเนี่ยคนจะสร้างบ้านด้วยอิฐมอญแดงหมดทุกบ้าน
ครับ
เพราะว่ามันหาทรัพยากรดีที่สุดได้แค่นั้นแต่ปัจจุบันมันมีตัวมารองรับใหม่เรียกว่าผนังเบาเราคิดว่าระหว่างอิฐมอญแดงกับผนังเบาอะไรแข็งแรงกว่ากัน
ผนังเบาแข็งแรงกว่าด้วยครับ
ผนังเบาเนี่ยเอาคัตเตอร์กรีดได้นะ
โอ้ ไม่ใช่เทคโนโลยีในปัจจุบันจะแข็งแรงกว่าอดีตเหรอครับอาจารย์
ไม่ใช่เราเข้าใจผิด
อ๋อ อืม
เทคโนโลยีในสมัยโบราณจนทุกวันนี้ยังหาวิธีการแบบนี้ไม่ได้ก็มี เมื่อก่อนสมัยการสมัยก่อนการสร้าง
อืม
อย่างเช่นการสร้างบ้านเรือนไทยเนี่ยไม่ต้องใช้ตะปู ปัจจุบันเนี่ยจะเหลือสักกี่คนที่ทำได้
ครับ ครับ
ไม่เหลือใช้อะไรเพราะใช้เทคโนโลยีตัวเนี้ยดับไปหมดแล้วแล้วบ้านเรือนไทยเนี่ยใช้ขัดประตูขัดแล้วอยู่ได้นานเป็นร้อยปีบ้านปูนเนี่ยอยู่ไม่นานก็ต้องบูรณะใหม่แล้ว
อืม อืมแต่สุดท้ายได้สุดทั้งสองแบบก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาใช่ไหมครับเพราะไม่งั้น
ไม่ ถูกต้องทุกอย่างต้องเดินสู่ความเสื่อมเห็นไหมความแข็งแรงที่เราคิดว่ามันมีความแข็งแรงอย่างอิฐมอญปัจจุบันอิฐมอญไม่มีใครสร้างแล้วไปสร้างอะไรผนังเบากันหมดเพราะอะไร
หนังเบากันหมด
โดนหลอก คิดว่าไม่อมความร้อนบ้างอะไรบ้างเพื่ออะไรจะได้เอาราคาถูกๆมาสร้างบ้านจะได้มีราคาถูกลง
เป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมใหม่ ใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นนวัตกรรมถูกต้องเป็นนวัตกรรมแต่ไม่ใช่นวัตกรรมที่แข็งแรงเป็นนวัตกรรมที่ถูกหลอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีกว่า เทคโนโลยีเดิมเทคโนโลยีใหม่ดีกว่าเทคโนโลยีเดิมเพราะอะไรมันสะดวกต่อการสร้างคือเร็วขึ้นสร้างอิฐมอญแดงบ้านแข็งแรงแต่อมความร้อนบ้านแข็งแรงอยู่ได้เป็นร้อยปีก็ไม่พัง
เร็วขึ้น
แต่ผนังเบาอยู่ไม่เกินร้อยปีพังแน่นอน
อืม
บ้านเนี่ยซื้อใหม่ผนังเบาเนี่ยส่งมอบบ้านก็ยังไม่ผ่านเดือนหนึ่งรอยแตกเกิดขึ้นแล้วแต่อิฐมอญแดงเนี่ยอยู่เป็นร้อยปียังไม่มีรอยแตกด้วยซ้ำ
อืม ครับแต่ผนังเบาไม่อมความร้อน
ก็ต่างกันแค่นั้นเลือกเอาจะเอาอะไร
อืม
อยู่กับความร้อนซึ่งก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากทุกวันนี้บ้านก็มีแอร์ไม่ใช่เหรอ
อืม เปิดแอร์ใช่ครับ
เออ เนี่ยปัญหาคือมันแลกกันมันได้เสียไงแต่สุดท้ายแล้วมันเดินสู่ความเสื่อมเทคโนโลยีนี่แหละเป็นตัวเดินสู่ความเสื่อม
อืม ครับผม
ยิ่งเทคโนโลยีเจริญมากเท่าไหร่ความเสื่อมยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น
อืม ความเสื่อมของจิตใจเรา
เช่นเรามีโทรศัพท์มือถือ
นะครับผม
ใช่ยิ่งเสื่อมทางจิตใจเทคโนโลยีเจริญแต่ความเสื่อมทรามในสังคมมีมากขึ้นแล้วเทคโนโลยีจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อคุณธรรมจริยธรรมของคนต่ำทรามลงมีการทำลายทำร้ายกันเทคโนโลยีเจริญแต่คุณธรรมเสื่อม
ครับ ครับ
แต่เทคโนโลยีเจริญแต่มันเทคโนโลยีนี้ใช้เพื่อใครอ่ะ ใช้เพื่อคนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วคนเสื่อมแต่เทคโนโลยีเจริญเทคโนโลยีเจริญเจริญไปแต่คนเสื่อมลงจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อเทคโนโลยีทำให้คนเจริญขึ้นตามเทคโนโลยีไม่ได้
จริงครับผมจะไม่เป็นคนอย่างนั้นครับผมจะเจริญขึ้นตามเทคโนโลยีครับอาจารย์
เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็เดินสู่ความเสื่อมโดยที่เราคิดเองว่าเรากำลังเจริญ
เขาแบบผมจะเป็นคนดีขึ้นนะครับอาจารย์ใช่
นั่นเราคิดแต่เวลาปฏิบัติจริงมันทำไม่ได้ไง
นะ อืมก็ตามเหตุตามปัจจัย
คำถามคือ เราสามารถห้ามความโกรธตัวเองเวลาคนทำให้เราไม่พอใจได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับโกรธปุ๊บโกรธปั๊บเลย
ก็นั่นไงสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีก็ไม่ได้ดึงคุณธรรมจริยธรรมเราดีขึ้นคุณธรรมจริยธรรมมันต้องเป็นไปตามเหตุและผลตามไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งคุณธรรมจริยธรรม ไม่ใช่เอาเทคโนโลยีมาขัดเกลาชีวิตเราให้ดีกว่าเดิมต้องเอาคุณธรรมจริยธรรมมาขัดเกลาให้เราดีกว่าเดิม มันเข้าใจบริบทผิดคิดว่าคุณธรรมมันเป็นไปตามความเจริญไม่ใช่เทคโนโลยีแก้ไขคุณธรรมจริยธรรมในใจไม่ได้แต่ต้องอาศัยสัจจะความจริงของคำสอนนี้เป็นตัวขัดเกลาคุณธรรมจริยธรรมในใจมันไปคนละทางอะนะ
อ่า ครับ อืมเพราะฉะนั้นเราต้องมีธรรมะควบคู่ไปกับเทคโนโลยีด้วย
ถูกต้องสุดท้ายแล้วมันก็ทิ้งคุณธรรมไม่ได้ถ้าทิ้งคุณธรรมแต่เทคโนโลยีเทคโนโลยีเจริญมันก็เอาเทคโนโลยีมาฟาดฟันกันในสังคมสุดท้ายก็เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันเทคโนโลยีเจริญแต่ไม่มีคนให้เจริญแล้วเทคโนโลยีจะเจริญไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วความเจริญของเทคโนโลยีเจริญไปแต่ความเสื่อมทรามของมนุษย์มีมากขึ้นสุดท้ายมนุษย์ก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนั้นอยู่ดี
ครับ
เพราะอะไร
อืม
ทำลายกันเองจนไม่เหลือ
ครับผมเพราะฉะนั้นคนที่อ่าจะแบบเป็นคนใหญ่คนโตจะต้องแบบเป็นคนที่กุมอำนาจเทคโนโลยีใช่ไหมครับอาจารย์จะต้องแบบเป็นคนที่แบบใช้เทคโนโลยีเพื่อแบบว่าช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ไม่ใช่แบบว่าให้เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนชั่วมากุมอำนาจใช่ครับ ประมาณนั้น
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นคนชั่วไปควบคุมอำนาจ เพราะคนดีเขาไม่ได้อยากจะอยู่อำนาจแบบนั้นเราก็จะไปควบคุมใครทำไม
อืม
มันมีแต่คนชั่วๆเท่านั้นแหละที่อยากจะควบคุม
แบบอำ อำนาจเปลี่ยนเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนนิสัยคนใช่ไหมครับ
ถูกต้องมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเมื่อมันได้อำนาจมาแสวงหาอำนาจมันย่อมเสพเสพเสพสุขกับอำนาจนั้นอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกไม่พอไม่เพลินพอใจกับอำนาจนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยตามกาลเวลาสุดท้ายมันก็นำไปสู่ความเสื่อมทรามแล้วก็เข้าข้างตัวเองคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นี้ถูกต้อง
เราก็อยากใช้ อืมเราจะไม่มีแบบโอกาสมีชีวิตเป็นอมตะเลยนะครับอาจารย์แบบเป็นไซบอร์กอะไรอย่างนี้
ไม่มีทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม
ความเสื่อม
มนุษย์เรานี้อยู่ในโลกนี้ได้ไม่เกินร้อยปีบวกลบ
อืม
จะไม่มีใครสามารถเกินไปกว่านี้ได้ไม่มี
สองร้อยได้ไหมครับอาจารย์
ไม่ว่าเทคโนโลยีไม่ได้ไม่ว่าเทคโนโลยีจะดีแค่ไหนจะไม่เกินเพราะนี่มันคือยุคเสื่อมสุด
โอ้
มันเป็นช่วงยุคของมัน
พวกเราอยู่ในยุคเสื่อมครับ
ใช่ดิก็ร้อยปีไง
อืม แต่ก็จะมียุคที่แบบว่าอายุหมื่นปีใช่ไหมครับเหมือนอาจารย์เคยเคยเคยพูดไว้พูดถึงไว้
ใช่ ก็น่ายุคเจริญใช่
อืมแสดงว่ายุคนั้นจะต้องเป็นยุคที่นวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยแบบเจริญมากๆแน่ๆทำให้มนุษย์อายุยืนไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็อย่างที่บอกไงยิ่งเทคโนโลยีเจริญมากเท่าไหร่ทำให้คุณธรรมจริยธรรมเสื่อมทรามมากเท่านั้นเทคโนโลยีไม่ได้เป็นตัวกำหนดอายุยืนทั้งทั้งที่ยุคนี้เทคโนโลยีตั้งมากมายแต่ทำไมคนไทยไม่อายุยืนหรือคนทั้งโลกไม่อายุยืนกลับกลายเป็นอายุสั้นลงเรื่อย
อืม อืม
ๆมันตรงกันข้ามนะแสดงว่าสิ่งที่ทำให้อายุยืนไม่ใช่เทคโนโลยีแต่เป็นคุณธรรมจริยธรรมต่างหาก
ครับ ครับผม
คนช่วงที่มีอายุเป็นหมื่นปีไม่ใช่เทคโนโลยีเจริญแต่เป็นคุณธรรมจริยธรรมเจริญ
ครับ
ยิ่งไม่มีการเบียดเบียนเดือดร้อนกันยิ่งทำให้คนอายุยืนขึ้นมากเท่านั้น แต่ทุกวันนี้มันเสื่อมทรามลงเรื่อยๆเพราะมีการเบียดเบียนเดือดร้อนกันเมื่อมีการเบียดเบียนเดือดร้อนกันคุณธรรมจริยธรรมต่ำทรามจึงอายุสั้น
อืม อืมอยู่ที่จิตใจใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดเรา happy เราก็มีโอกาสที่อายุยืนคือแบบใจก็คือร่างกายเราอย่างเงี้ยครับเท่าที่ผมเข้าใจ เหมือนสุขภาพจิตด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ มันเป็นไปตามเหตุของมันไงยิ่งจิตดีเท่าไหร่
อืม
อายุก็ยิ่งยืนมากเท่านั้น
ครับ อืม โอเคครับอาจารย์ก็ไม่มีคำถามแล้วครับหมดคำถามแล้ว
เออสาธุ
ก็อาจารย์อธิบายได้เคลียร์มากเลยครับก็ขอบคุณมากนะครับ
สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ ได้เวลา ทุกคนซื้อน้ำพริกฉันจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะไม่ได้นอนจ้ะ